สวัสดีครับเพื่อนๆญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่องเจกมากาเสะผมอาเจกมากาเสะครับผม คลิปนี้ก็อยู่ในสตูนะครับสตู Green Ink Tattoo Studio นะครับก็เป็นสตูเก่าผมเองนะครับสมัยก่อนผมใช้ชื่อว่า Top Green Ink นะครับ Green Ink Tattoo Studio นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีงานแก้หน้าอกนะครับแผงอกมะเดี่ยวมานำเสนอเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวจะนำเสนอในช่อง YouTube นะครับแล้วก็ ในช่อง ใน Facebook ด้วยนะครับก็ เดี๋ยว2ช่องทางนะครับเป็นงานแก้หน้าอกข้างซ้ายนะครับแล้วก็ตีขึ้นคอมานี่นะครับ นะวันนี้จะเป็นชุดบนนะครับเป็นงานงูเหลือมรอบที่แล้วที่ผมอัดสีไปซีกนะครับซีกหนึ่งก็ ท่อนบนน่ะน้องเขายังไม่มีนะครับเดี๋ยวน้องเขาจะมานะครับเดี๋ยว รับชมไปด้วยกันครับเป็นกำลังใจให้เจกทำงาน นี่เพื่อนๆมาเข้าดูใกล้ๆเข้าดูใกล้ๆครับเดี๋ยวไม่เห็นบางคนไม่รู้จักนะครับนี่เครื่องคอยครับ นี่ เครื่องสัก รุ่นเจกที่เจกใช้กันนะครับเนี่ยแต่จริงไม่ใช่ตัวนี้หรอกที่เป็นตัวแรกอ่ะตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นตัวเลข9นะครับนี่ที่เขาทำไว้อะไรในหลวงกันนะครับนี่ ของเอกข้าวสารนะครับก็เครื่องตัวนี้ นี่นะครับเห็นโลโก้ไหมครับมี นะครับ มาเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับนี่พวกนี้เจกเอาไว้ระเบิดเส้นนะครับเนี่ยเป็น18ไอ้นี่18 RL นะครับระเบิดเส้นดีเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ ไม่ได้ใช้หรอกนะครับใน นั่นไม่ได้ใช้หรอกแต่เนี่ย หยิบออกมาโชว์เพื่อนๆดิ นี่นะครับ ช่างสักยุค 90 นะใช้เครื่องรุ่นนี้นะครับเนี่ย เดินเส้นลงสีลงเงาอะไรจะเป็นเครื่องตัวแบบนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ เป็นยุคแรกๆที่ เครื่องสักยุคแรกๆที่เข้ามาก็จะเป็นเนี่ยครับลักษณะเป็นอย่างนี้ครับเป็นมีคอย จ่ายไฟนะครับ2ลูก มีบาร์นะครับบาร์กับนี่นะครับ เห็นนะครับนี่ใบตีนะครับ เหล็กสปริงตัวนี้เรียกใบตีนะครับนี่น็อตจี้นะครับ capacitor นะครับเป็นตัว เห็นไหม เขาซ่อน capa ไว้นะครับมี capacitor อยู่นะครับเป็นตัวตัดไฟตัว นี่นะครับก็จะใช้พวกนี้นะครับทำงานกันนะครับอุ้ยทำงานแรงดีมากนะครับ torque ดีมากๆนะครับ เราฟังกัน นี่นะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเข้าดูใกล้ครับเข้าดูใกล้นี่นะเสียงมันดังจริงนะครับแต่สโตรกการตีเนี่ยเห็นไหมครับ แทบไม่ตีเล็บผมเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ความนุ่มนวลของมันนี่นะครับเสียงมันดังจริงนะครับเห็นไหมครับเมื่อเสียงมันดังจริงผมเอาเล็บรองอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับผมเอาเล็บกดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับการตีของมันนะครับนุ่มมากนะครับนุ่มมาก นี่นะครับ นี่นะครับนุ่มมากนะครับนุ่มมาก ส่วนตัวนี้นะครับเนี่ยถ้าจะ ผมใส่เข็มไอ้นี่ไว้ ตัวเนี้ยทำเงาได้อัดสีได้นะครับนุ่มมากตัวนี้ผมใส่18 RS ผมเอาไว้ระเบิดเส้นอิเลซูมินะครับเนี่ยทำเส้นใหญ่ นะครับเส้นใหญ่เส้นใหญ่แล้วหน้า ไม่ใช่นะครับ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่แล้วหนักมากนะครับน้ำหนักมากน้ำหนักมากกว่า เครื่องรุ่นสมัยนี้เยอะเลยนะครับแล้วผมทำงานที 3-4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงครับปั่นอย่างเงี้ย เครื่องเนี่ยมีน้ำหนักประมาณ 3-4 ขีดเลยนะครับบางตัวเนี่ยอย่างเครื่องเฟรมซ้ายของเจกนะครับของเอกปีศาจนะครับ เครื่อง limited นะครับตัวนั้น เขาทำเฟรมซ้ายขึ้นมานะครับ ก็น้ำหนักประมาณ4 ขีดเกือบครึ่งโลอ่ะโหหนักหนักเลยอ่ะแต่ตัวนั้นโอ้โหตีบ้านเลือดเลยนะครับเส้นเนี่ยมาเลย เส้นสวยๆคมๆเนี่ยนะ แค่สะกิดนิดเดียวนะครับเนี่ยเครื่องพวกนี้นะครับเนี่ย ให้ดูปลายเข็มนะครับดูนะ นิดเดียวนะครับเอาไว้ระเบิดเส้นนะครับ แต่มันใหญ่นะครับรูมันใหญ่ นะครับ RS นี่ก็คือลักษณะเข็มเป็นเข็มกลุ่ม เข็มกลุ่มแต่ปลายไม่เป็นแหลมๆอย่างนี้ปลายจะเป็นตรงๆมาอย่างนี้เป็นทู่ๆบานๆนี้ เอาไว้ทำเส้นใหญ่โดยเฉพาะ นะเวลาแทงก็จะแทง ป๊าบป๊าบลากไปลากมานะครับลากไปลากมาอย่างนี้นะครับค่อยๆไปนะครับค่อยๆไป นะครับค่อยๆไป เส้นใหญ่ นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เทคนิคง่ายๆเลยก็ถ้าไม่มีตัวนี้นะ เจกจะบอกให้เลยนะใช้เข็ม9 9 RL เอ้ย 9M M1 ผมปิดก่อนเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่องให้ใช้เข็ม9 9M1 นะครับในการระเบิดเส้น เนี่ยการระเบิดเส้นในที่นี้ก็ทำยังไง มันเป็นแบนๆใช่ไหมเราก็จับหน้าแบน จับหน้าแบน จับหน้าแบนนะครับและเอียง 45 องศานะครับจากเส้นเดิมนะครับ แล้วเปิดปลายเข็มให้เยอะหน่อยนะครับให้เห็นปลายเลยนะครับ แล้วเอามุมเข้าไปนะครับแล้วลากช้าๆเลยนะครับช้าๆเลย ช้าๆเลยนะครับค่อยๆลากมาใจเย็นเลยนะครับ จะได้เส้นใหญ่ที่สวยงามครับแต่อาจจะไม่เข้ม เพราะว่ามันเป็นเข็มลงสีเราอาจจะต้อง ตัดซ้ำมาอีกสักรอบสองรอบนะครับนี่หรือบางคนถ้าเปิดไฟแรงแล้วจี้เอียงมาอย่างเงี้ยนะบางคนติดเลยก็มี แล้วแต่อันนี้แล้วแต่เทคนิคแต่ส่วนใหญ่ของผมเนี่ยติดเลยแต่ผมไม่ได้ใช้ไฟแรงผมใช้ความช้าค่อยๆนวดแล้ววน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 อย่างนี้นะครับใช้แนวแบนค่อยๆนวดแล้ววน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 นิดนึงวนนิดนึงนิดนึงนิดนึงค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปเส้นจะใหญ่คมชัดชัดเจนนะครับแน่นอนนะครับมาเดี๋ยวเจกมา test อันนี้ test ไปแล้วนะตัวนี้ เดี๋ยวไอตัวนี้คือหยินหยางนะครับหยินหยางนี่นะครับหยินหยาง เดี๋ยวเจกจะมา test เลข9เครื่องไว้อะไรในหลวงกันนะครับเนี่ยออกปีเดียวที่ในหลวงเสียนะครับเนี่ยในหลวงรัชกาลที่9เสียทำที่ระลึกนะครับที่ระลึกระลึกถึง นะครับ นี่ เจกก็ซื้อไว้ที่ระลึกนะครับใช้ดีซะด้วยนะครับ นี่ เหมือนกันครับเหมือนกันนี่ ไงครับ นี่ ฟังดูเสียงมันเหมือนจะแรงนะครับแต่พอกระแทกเข้าไปเนี่ย ไม่ใช่เลย เสียงมันดังดังจากนี้นะครับบาร์นี่นะครับบาร์เสียงบาร์กระแทกกันนี่ครับ นี่นะครับ ที่เสียงมันดังนะครับ แต่สมัยนี้ยุคใหม่นี่ก็ไม่ได้ใช้ละอย่างเครื่องผมเนี่ยเครื่องผม สามารถเดิน torque เข็มเบอร์ใหญ่ได้สุด15 18ผมเดินได้นะเส้น เข็ม RS เดินได้สบายเลยนะครับเพราะว่า เครื่องที่ผมใช้อยู่อะต้องบอกก่อนเลยเครื่องฮอกที่ผมใช้เป็นรุ่นแรกๆเลยนะที่ออกมาเป็นของเอกข้าวสารเขานะครับ เป็นของเอกข้าวสารเขาทำมาดีมากอะดีมากมากโคตรมากเลยอะ แล้วก็ อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมรับซื้อเลยผมพูดเลยว่าผมรับซื้อเป็นของเอกข้าวสารเหมือนกัน ชื่อรุ่นว่า X X Japan นะครับเป็นเครื่องทรงเดียวกันนะแค่ตีว่า X Japan แต่เอกข้าวสารเป็นคนทำนะทำส่งญี่ปุ่นเป็นระบบคลิกด้วยปรับเป็นคลิกตัวนี้ยังไม่ใช่คลิกนะครับมันเป็นรุ่นแรกนะมันเป็นใช้ปรับด้วยเกลียวล็อกด้วยลูกยางนะครับถ้ารุ่นที่ทำส่งญี่ปุ่นนั้น X Japan นั้นจะทำด้วยเป็นคลิกระบบคลิกปรับเป็นคลิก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 นี้นะครับปรับเข็มสั้นยาวนะครับ ก็ พอดีคลิปนี้ก็มีเวลามาพูดนะครับพอดีน้องมันยังไม่มาก็ทำคลิปนี้ไปก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวคลิปมาเดี่ยวเนี่ยเดี๋ยวทำอีกรอบหนึ่งต่อกันไปนะครับก็พอดีเอาเครื่องมาลองให้ดูนะครับ น้องๆหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับนี่ นะครับเครื่องสักนะครับ เครื่องสักคอยยุค 90 นะครับ จริงๆผมมีหลายตัวนะมีเป็น10ตัวเลยผมซีนแลบไว้นะครับเคย ถ้าย้อนกลับไปดูในคลิปแรกๆเลยใน EP แรกๆเลยที่ผมทำช่อง YouTube เนี่ยนะครับ จะเจอนะครับจะเจอผมเอาออกมาโชว์ตั้งแต่เริ่มแรกๆแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวงานมาเดี่ยวเรามาไลฟ์ให้ดูกันต่อครับ เดี๋ยวดูกันต่อจากนี้เลยแล้วกันนะครับเป็นคลิปเดียวกันไปเลยยาวนิดนึงนะครับเพื่อนๆ
งานมะเดี่ยวของเราวันนี้นะครับนี่ก็ได้ไปเท่านี้นะครับ หน้าดารุมะขึ้นหนวดมานี่นะครับ ระบมนะครับระบม นะ ข้างนี้กำลังลอกนะครับข้างนี้กำลังลอก นะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผม